ด้วยวิถีจิตของท่านนักบุญหลุยมารีกริยองเดอ montfort God alone พระเจ้าเท่านั้น ได้หล่อหลอมพระดาคณะเซนคาเบียลผู้ที่อุทิศตนเอง เพื่อให้เกิดการศึกษาอบรมสั่งสอนเด็ก และเยาวชนให้เป็นคนดี และแผ่ขยายภารกิจการจัดการศึกษาไปทุกทวีปของโลกใบนี้ อุดมการณ์ montfort ดำรงอยู่ในประวัติศาสตร์โลกเป็นเวลา สามร้อย ปี เพราะภราดาคณะเซนคาเบียลได้แรงบันดาลใจจากอุดมการณ์ montfort ที่ท่านได้นำโลกรอบๆตัวของท่าน ไปสู่หนทางที่สว่างสดใส และก่อเกิดสัจธรรมคำสอนของท่านที่ว่า เพื่อองค์ปัญญานิรันดร์ โรงเรียน montfort วิทยาลัย เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตามเจตนารมณ์ของท่านนักบุญหลุยมาลีกริยองเดอ montfort ซึ่งมุ่งให้มนุษย์เข้าถึงสัจธรรม โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเพื่อองค์ปัญญานิรันดร์ โดยมีปรัชญาดังนี้ หนึ่ง จุดหมายของชีวิตคือการรู้จักสัจธรรม และการเข้าถึงธรรมเป็นบ่อเกิดของชีวิต สอง Labor Omnia Vincit ความวิริยะอุตสาหะ นำมาซึ่งความสำเร็จ เมื่อนำปรัชญาทั้งสองข้อนี้ไปสู่การปฏิบัติ โรงเรียน montfort วิทยาลัย จึงได้วิเคราะห์องค์ประกอบทางการศึกษา ทั้งกระบวนการและความเป็นมา วัตถุประสงค์และปัจจัยต่างๆ ประกอบกันเป็นวัฏจักร ซึ่งเราเรียกว่า วิถี montfort ซึ่งเป็นวัฏจักรแห่งการพัฒนาเพื่อไปสู่เป้าหมาย คือให้นักเรียนเป็นบุคคลที่ อิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล อิ่มเอิบ คือ การพัฒนาศักยภาพทุกมิติ ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา อบอุ่น คือ เป็นที่พักพิงได้ น่าอยู่ใกล้ชิด อารี คือ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นำตัวเองออกไป เป็นผู้ให้แก่สังคมและเพื่อนมนุษย์ มีคุณธรรม คือ มีความดีและความสุข ในตนปฏิบัติธรรมเหมาะกับบริบท คุณภาพสากลคือ มีทักษะความรู้ความสามารถเพียงพอ และดำรงตนอยู่ได้อย่างสง่างามในโลกสากล ภายใต้โครงสร้างการบริหารจัดการที่มี ภราดาดอกเตอร์เดชาชัยศรีพิจารณ์ ประธานมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ภราดาดอกเตอร์ชำนาญเหล่ารักผล ผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียน montfort วิทยาลัย ภราดาสิริชัยผังรัก กรรมการที่ปรึกษาผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน พนักงาน นักการ ภารโรงจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน นักเรียนจำนวน สามพันสามร้อย คน จากอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียน montfort วิทยาลัย สถาบันการศึกษา ภายใต้การดูแลของคณะภราดาเซนต์คาเบรียล ได้สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมและชาติ มีศิษย์เก่าที่จบการศึกษาปฏิบัติงานสำคัญระดับประเทศมากมาย นับตั้งแต่ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีข้าราชการระดับสูง ทหาร ตำรวจ แพทย์ ผู้พิพากษา ครูอาจารย์ พ่อค้า นักธุรกิจ นักการศึกษา เป็นต้น ด้วยความวิริยะอุตสาหะของทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกัน ดำเนินการจัดการศึกษา ตามวัฏจักรการเรียนรู้วิถี montfort เพื่อให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ โดยเป็นบุคคลที่ อิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล อย่างเป็นรูปธรรม ผลผลิตของโรงเรียน montfort วิทยาลัย จึงเป็นผู้ที่มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทางด้านวิชาการและด้านกิจกรรม ดนตรี กีฬา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ประสบความสำเร็จระดับประเทศและระดับโลกมาแล้วมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาและความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนได้อีกระดับหนึ่ง
เอิบอบอุ่นอารี มีคุณธรรมคุณภาพสากล
There's no price on these.
ที่นี่ montfort
This is Montfort.
ここはモンフォートです。
这是蒙福。